แล้วถ้าไซส์ประมาณนี้ล่ะคะ
นี่พันเก้าเองครับ
พันเก้า
ครับนะอกแดงแป๊ดเลยเห็นไหมฮะ
โอ้ ราคายังไงคะเนี่ย
ขาขาวครับ เราขายแค่สองพันเองครับ blue pineapple fallow
สวยมาก
มันเป็นสี blue ที่สูงสุดของ green cheek นะฮะ
ไซส์นี้เลยเหรอคะ
ไซส์นี้นะครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ครับผม
ถ้าแจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลิก็คือจะได้ราคาที่หมื่นเจ็ด
แล้วเรารับซื้อลูกคืนด้วยนะครับ
ค่ะ
นกสายพันธุ์เขาเรียกว่า rock conure ครับ
อ๋อปกติหน้าร้านจะห้าร้อย
ครับ
ค่ะ แต่ถ้ามาจากช่องแจ้งก่อนนะคะว่ามาจากช่องก็คือจะได้ราคาที่สี่ร้อย
ครับ ใช่ครับ แต่ขุนทองตัวนี้เราพิเศษหน่อยครับร้องเพลงหัวจุกด้วยร้องนกเขาด้วย พูดได้ด้วยครับหัดสอนพูดได้ครับ
ฮะ เป็นนกที่พูดเก่งมากนะคะ ถ้าใครอยากได้สายนกที่พูดเก่งนะคะเกนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
มีมีสำนวนลากหวาย แม่บทเพลงโซนทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
มีเบิ้ล
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Bird Breed Farm ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่คือเป็นนก green cheek นะครับ green cheek conure แต่เรามีตั้งแต่
ค่ะ
normal cinnamon pineapple แล้วก็ blue ครับ
ค่ะ normal ราคาเท่าไหร่คะ
normal เรารับเราขายตัวละแปดร้อยเองครับ
ค่ะ
แล้วก็ pineapple ก็แปดร้อยเก้าร้อยครับ ตัวเล็กตัวโต แต่ blue ได้พันหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่ก็ blue พันหนึ่งฮะ
โอ้บู
ตัวละพันครับ
ไซส์นี้เลยเหรอคะ
ไซส์นี้นะครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ครับผม
ปกติหน้าร้านเท่าไหร่คะ
ธรรมดาก็ขายกันทั่วไปพันสองนะครับ
ค่ะ
แต่เราขายให้ครอบครัวพันเดียวเองครับ
มาจากช่องก็คือให้หนึ่งพัน
ใช่ครับ
ค่ะถ้าแจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลินะคะ
มีอีกหลายตัวไหมครับมีหลายตัวเลยครับเราเก็บเอาไว้ครับ เพราะว่าเราค่อยเอามาทีละตัวสองตัวมาโชว์ครับ แล้วเวลาจะเอาที่ก็เราดึงดึงตะกร้าให้ดูได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ มีหลายตัวนะ
เพราะเรากลัวเขาร้อนนะฮะนกเขาร้อนนะครับ
ค่ะ โอ้บูไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวละพัน
ตัวละพันครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือเรารวมสีสูงสูงแล้วก็แบบว่านกแพะมีราคานิดนึงนะครับ
ค่ะ
มี sun conure นี่ก็ราคาเราขายตัวพันเก้าสองพันเองครับ
<laughs> บังเขาเลยค่ะ
อ่า
เท่าไหร่นะครับ
sun conure เราขายครับพันเก้าร้อยบาทถึงสองพันบาทแล้วแต่ไซส์อะฮะ
ซันคอนัว ค่ะ แล้วถ้าไซส์ประมาณนี้ล่ะคะ
นี่พันเก้าเองครับ
พันเก้าก็คือเริ่มต้นที่พันเก้า
ครับผม ครับผม
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กก็พันเก้า
ครับผมถ้าไซส์โตหน่อยสีสีเหลืองเยอะหน่อยสีแดงเยอะหน่อยก็สองพันครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่สีด้วยอีกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีเรามีอย่างแบบเออนี่ก็เนี่ย ringneck ครับ
นี่ บังเขาเลยมาเต็มที่เลย
ringneck ครับ
ringneck เหลือง
ringneck เหลืองครับ เราขายตัวสี่พันครับ
ค่ะ ตัวละสี่พัน
ตัวละสี่พันบาทครับ
ค่ะ แต่เรายังไม่ได้เช็คเพศกันนะ
ยังไม่ได้เช็คเพศครับ
ค่ะ
อย่างอื่นก็มีนี่เป็นกิม crimson นะครับ
อ๋อ crimson
เป็น crimson นะครับ เราขายแค่พันห้าร้อยบาทเอง
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
ค่ะ
ส่วน green cheek แบบสีดีๆพิเศษพิเศษก็มีหลายตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
Yellow Dilute ครับ
ค่ะ
นะอกแดงแป๊ดเลยเห็นไหมฮะ
โอ้ ราคายังไงคะเนี่ย
ขาขาวครับ เราขายแค่สองพันเองครับ
สองพัน
สองพันบาทครับต่อตัวเลยฮะ
ค่ะ
อย่างนี้ต้องบอกมหกรรมลดราคาแล้วครับเนี่ย
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
เนาะขนเขาเริ่มคุมแล้วเนาะ
พอเริ่มคืนคุมแล้วครับ
ค่ะ สองพัน
ครับผมจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ฮะตัวเล็กเราก็มี
ตัวเล็กเท่าไหร่คะ
ต้องขายสองพันเท่ากันครับ
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้เลยค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าครับใช่ครับ
เขาจะแดงเหมือนกันไหมคะเนี่ยเพิ่ง
เอาเหมือนกันแน่นอนครับพวกนี้เราทำสายนิ่งแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราทำกันเองครับ นี่เป็น green cheek ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า blue pineapple fallow
ค่ะ สวยมาก
มันเป็นสี blue ที่สูงสุดของ green cheek นะฮะ
ค่ะ สีสวยอ่ะ
ครับผม นี่ครับ blue pineapple fallow
ค่ะ
ธรรมดามันทั่วไปจะมาหาไม่ค่อยได้ฮะเขาจะเก็บไว้เองเก็บกันเองครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่อ่ะ
นี่ก็ประมาณเดือนกับสองอาทิตย์แล้วครับ
แล้วปล่อยเท่าไหร่คะ
ความจริงผมปล่อยเจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
แต่ยังไม่ทราบนะว่าเพศผู้หรือเพศเมีย
อ่าเช็คให้แล้วครับ เรานี่เช็คแล้วครับมีผู้สองเรามีสามตัวครับผู้สองตัวมีตัวหนึ่ง
เช็คแล้วด้วย อันนี้ก็คือราคาเดียวกันไหมเพศผู้เพศเมีย
ราคาเดียวกันหมดเลยครับเพราะว่านกพวกนี้เขาจะแปดเดือนถึงปีเนี่ยออกลูกแล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยครับ blue pineapple fallow
ไซส์เดียวกันกับเมื่อกี้ไหม
อ่าคนละพ่อคนละแม่ครับ
เหมือนจะ เหมือนจะตัวใหญ่กว่านะคะนี้
ใช่ครับ มาจากคนละพ่อเรามีสิบคู่ครับ
ค่ะ โอ้ มีเยอะเลยแล้วราคาเดียวกันไหมอ่ะ
ครับผม ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ ราคาเจ็ดพัน
เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
เจ็ดพันห้าร้อยพร้อมเช็คเพศให้แล้ว
ครับผม เช็คเพศเรียบร้อยแล้วครับ
เลือกได้เลยว่าจะรับเพศผู้หรือเพศเมีย
ใช่ครับ
เพราะว่าทางร้านก็คือให้ราคาเดียวกัน
น่าจะรับเป็นคู่เลยนะเพราะว่าปีนึงก็ออกลูกแล้วครับพวกนี้แล้วมัน
อ๋อ
อีกหน่อยจะราคาแพงขึ้นเพราะช่วงนี้จะหายากขึ้นนะพวก green cheek นะครับ
ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
เป็นสีสูงของ green cheek แล้วใช่ไหมคะ
สูงสุดของสาย blue เลยครับ
ของสาย blue
ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดก็เป็นสายเขาเรียกว่าไดรูไอ dilute fallow ครับมาใหม่ของ
ค่ะ
green cheek เลยแต่ว่าเราจะไม่เอามาโชว์ครับ
นานๆจะเจอเลยนะเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็ green cheek ครับ green fallow สาย green แต่ตาแดง
สายกรีน
ฮะแล้วดูโดเหลืองฮะเขาเหลืองนวลเลย
ตาแดง ค่ะ
ฮะนี่คือ green fallow ครับ green cheek เราจะน่าจะมีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ
ค่ะ
อยากได้สายพันธุ์ไหนมาติดต่อคุยได้ sun cheek เราเล็กอยู่เพราะ sun cheek เราบางทีเป็น red sun cheek ด้วยแต่เราขายราคา sun cheek เท่าเท่ากันครับ
มีให้เลือกเยอะ อยากได้สีไหนก็ลองแจ้งสอบถามมาทางร้านได้
ครับผม ครับผม
แล้วราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่สองพันเองครับตัวนี้
สองพัน
ครับ
สีพิเศษด้วยสองพันเองครับ
นี่คือ sun conure นะครับเราลูกป้อนที่ราคาแต่พันเก้าร้อยถึงสองพันบาท
ค่ะ
แต่นี่ลูกค้าเขาโทรมาให้เราเก็บไว้เขาหน่อยอะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายๆเขามาเอา
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะส่ง
ครับ พร้อมจะส่งแล้วครับเขามาเอาอาทิตย์ละสิบตัวอาทิตย์ละสิบตัวครับ
ค่ะ อืม
เราก็เก็บให้เขาอะครับ
ค่ะ ทางร้านก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
เขามาตลอดครับมีอะไรสั่งได้เลยครับเราก็
ค่ะ
มีเก็บไอ้สองฟาร์มฮะเราไม่ได้เอามาโชว์เยอะ
ค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เริ่มที่พันเก้า
ถือว่าราคาดีมากๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือ green cheek normal ธรรมดาครับแต่ว่าเราทำนกเชื่องให้ป้อนน้อยให้ป้อนเสริมให้สำหรับคนที่ว่าอ่าอยากได้นกเชื่องแต่ว่าไม่มีเวลาป้อนเยอะตอนนี้คือสามารถเริ่มกินเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องป้อนอยู่เพราะว่าช่วงก้ำกึ่งระหว่างเขาโตฮะยังไงก็ต้องป้อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเชื่องทุกตัวครับเล่นจับเล่นได้บินมาหาได้ได้ได้หมดเลยฮะ
ใครไม่มีเวลาไซส์นี้
ได้ครับผม
ค่ะ
เรามีหมดเลยตั้งแต่
ยังเชื่อง
normal pineapple เรามีครบหมดเลยจะได้สายอะไรเราทำให้หมดครับ
ค่ะสอบถามเข้ามาได้
นี่เราขายตัวละพันเองครับ ตัวละหนึ่งพันบาทเอง
ตัวละ หนึ่งพันนะคะไซส์นี้
ครับผม ไซส์นี้ครับ
ค่ะ เชื่อง แล้วก็ป้อนเสริม
เชื่อง ป้อนเสริมครับ
ค่ะ
แต่ยังไงต้องป้อนนะครับเอาไปยังไงต้องป้อนนะครับเดี๋ยวตายอะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าระหว่างระหว่างก้ำกึ่งระหว่างอาหาร
ที่จะกินเองกับการที่เราป้อน
ใช่ครับกลัวอาหารไม่ไม่ครบอะฮะ
ค่ะ
ครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
blue pineapple fallow ครับ
โอ้ อันนี้คือเป็นพ่อแม่พันธุ์หมายถึงว่าเคยให้ลูกแล้ว
ครับผมพ่อแม่พันธุ์ เคยให้ลูกแล้วครับ
ค่ะ
เพราะนกนี้เขาอายุสองปีครับตัวนี้สองปีแต่ว่าพวกนี้ทำได้ถึงสิบปีนะครับ
ค่ะ
คือยังยังอีกนานเลยครับแต่เขาแต่นกพวกนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของทำได้
ค่ะ แต่คู่นี้ก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์มาแล้ว
ประมาณ ครับยังยัง ครับผมตัวนี้กำลังได้ลูกอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมว่าอีกต่อไปนกถ้าเกิดในไทยเนี่ยอาจจะไม่เป็นช่วงเวลาอาจจะเกิดตลอดทั้งปีเลยก็ได้
ค่ะ
ทำมากลับในไทยอะครับ
ราคาคู่ละเท่าไหร่คะนี้
ธรรมดาเราขายคู่ละหมื่นแปดครับแต่ว่าถ้าเป็นครอบครัวโอริเนี่ยก็แน่นอนนะครับหมื่นเจ็ดครับ
ถ้าแจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลิก็คือจะได้ราคาที่หมื่นเจ็ด
แล้วเรารับซื้อลูกคืนด้วยนะครับ
ค่ะ
เราซื้อลูกคืนด้วยนะครับ
ลูก ลูกเขาก็ต้องเป็นสีนี้
แน่นอนครับ ก็คือพ่อแม่คือเมื่อกี้ที่โชว์หน้าร้านนั่นคือพ่อแม่นั่นนะครับลูกเขาครับ
อ๋อ ที่เราเห็นตอนแรกที่เราถ่ายนั่นคือลูกเขา
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะ green cheek เนี่ยคืออายุปีหนึ่งเนี่ยจะออกลูกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ได้ประมาณเท่าไหร่คะ ได้กี่ตัว
หมื่น
ลูกเขา
อ่าข้อนี้ประมาณสามถึงสี่ใบครับ
ค่ะ แล้วติดหมดไหม
แต่ว่า อ่าถ้ารอบถ้าไปขายลมถ้าไปขายรอบแรกต้องไม่หมดครับต้องมาป้อนเอง
ถ้าเป็นรอบ
แต่รอบสองรอบสามเนี่ยเราต้องช่วยเขาแล้วฮะต้องคือเขาเริ่มโตก็ดึงมาป้อนครับบางตัวที่ว่าอาจกินไม่ทันพ่อพี่น้องเขาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือ green cheek นี่เมื่อกี้คือสาย blue ใช่ไหมครับนี่คือสาย
ค่ะ
green
ค่ะ
เขามีสาย blue สาย green สาย green นี่ตัวนี้คืออ่า yellow side dilute ครับ
ค่ะ
สังเกตขาจะขาวใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็คู่กัน
คู่กันครับตัวพ่อตัวแม่เลยครับ
เคยให้ลูกเหรอคะ
เคยให้ลูกมาแล้วครับเพราะที่เราทำทำเก็บไว้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
สมัคร green cheek มีทุกสายพันธุ์เก็บไว้ที่บ้านอยู่แล้วครับ
นี่เราเจอ green cheek สีสูงกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
อยากได้สีไหนลองติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
คู่ละเท่าไหร่คะถ้าเป็นคู่นี้
อ่าคู่ละเจ็ดพันครับ แต่ว่าถ้าครอบครัวมาก็หกพันห้าครับ
ค่ะ แจ้งมาจากช่องก็จะได้ราคาที่ หกพันห้าร้อย
ครับ
ค่ะ ทางร้านเองก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับ แล้วเรารับซื้อลูกคืนด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีลูกก็รับซื้อด้วย
รับซื้อคืนได้เลยครับ
ค่ะ ทุกชนิดไหมถ้าถ้า
ทุกชนิดเลยครับ อะไรที่ครับผมอะไรที่ไปคือเรากลับมาได้หมดรวมทั้งใครที่ไม่ไม่อยากจะเลี้ยงแล้วก็มาซื้อเรารับซื้อคืนได้นะครับ
ทุกชนิด ค่ะ แล้วถ้าเป็นไข่ล่ะคะ มีรับซื้อบ้างไหมช่วงนี้
ไข่ก็เขามีประจำว่าบางทีเราต้องมาเพาะเองด้วยอะครับ
ค่ะ
แต่ทำไมเป็นนกใหญ่อะพวกลิงเนี่ยพวกนี้เรามาทำเองครับ
ค่ะ
เพราะเรากลัวติดกลัวติดโรคอะฮะเราก็มาห้องห้องเก็บเชื้อครับ นกสายพันธุ์เขาเรียกว่าล็อกคอนนัวครับ เป็นนกสายพันธุ์ที่ว่าในประเทศไทยจะมีน้อยอยู่ครับ
ค่ะ
ลักษณะเขาคล้าย crimson แต่ว่ามันมันไม่ใช่ crimson นะครับ ตัวนี้คือ rock conure สังเกตอกไม่แดงใช่ไหมฮะ ตัวจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง
เขาก็เป็นตระกูลเดียวกับอ่า sun conure ใช่ไหมคะ
อ่าคล้ายๆกันครับคล้ายๆ crimson ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสายพันธุ์หนึ่งออกมาอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
อันนี้ทั้งเป็นคู่กันใช่ไหมคะเนี่ย
คู่กันครับตัวพ่อตัวแม่เลยครับ
ค่ะ ขายคู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่ละหนึ่งหมื่นครับ
คู่ละหนึ่งหมื่น
ครับผม
ค่ะ แต่แต่น้อยมากนะ
น้อยมากครับขายในเน็ตลูกป้อนพวกนี้เขาคนหากันเยอะเลยครับ และราคาก็สูงระดับหนึ่งเลยนะครับ ลูกป้อนครับ
ถ้าเป็นลูกลูกราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณสองพันห้าร้อยครับ
ลูกประมาณสองพันห้า
ครับผม
ค่ะ น้อยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ วันนี้ได้เจอทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ได้
คอเหรอครับเขาเป็นเอกลักษณ์ที่คอเหรอ
ใช่ครับ
จะเป็นอะไรอ่ะ ลายลายเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่คือ cockatiel นะครับ
ค่ะ
เรามีทั้งตัวผู้ชายตัวผู้หญิงตัวพ่อตัวแม่ให้เลือกเลยครับ ธรรมดาขายตัวละพันขายปลีกตัวละพันแต่ว่าขายคู่นึงขายคู่ละพันเก้าร้อยบาทครับ
ถ้าเป็นปีกตัวเดียวเนี่ยก็คือหนึ่งพันแต่ถ้ารับเป็นคู่ก็คือหนึ่งพันเก้าร้อย
มา หนึ่งพัน ใช่ครับ
ค่ะ
มาเลือกได้เลยครับ
โตพร้อมทำ
พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ มีให้เลือกอันนี้เป็นคู่แล้วเหรอคะ
อ่ามีอยู่สามคู่ครับตัวพ่อตัวแม่สามคู่เลยใช่ครับ
อ๋อจับเป็นคู่แล้ว ค่ะ แต่ถ้าเราจะแยกก็ได้
แยกก็ได้เดี๋ยวได้จะได้สีอื่นก็มีนะครับ เราไม่ได้เอามาเราเพียงเราไม่ได้เอามาโชว์หน้าร้านนั่นเอง
ค่ะ
เรายังเก็บไว้เยอะครับ
อยากได้สีไหนก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ครับผม
ค่ะ
นี่คือหงส์หยกอังกฤษนะครับ
ว้าว ได้เจออังกฤษด้วยเยอะมาก
ครับ เรามีทั้งตัวผู้ตัวเมียให้เลือกเลยครับ
ค่ะ
ก็ธรรมดาก็ตัวห้าร้อยครับ แต่มาจากครอบครัวก็ตัวสี่ร้อยครับ
อ๋อ ปกติหน้าร้านจะห้าร้อย
ครับ
ค่ะ แต่ถ้ามาจากช่องแจ้งก่อนนะคะว่ามาจากช่องก็คือจะได้ราคาที่สี่ร้อย
ครับ ใช่ครับ
มีให้เลือกหลายตัวเลย
รวมทั้งอีกหน่อยจะมีซากุระตามมานะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เต็มที่เราเลยไม่อยากเอามาโชว์ครับ
ค่ะ ซากุระก็มีด้วย
มีครับสีสูงมาเลยครับเราทำไว้สี่สิบคู่ครับ
ทำไว้แล้วแต่ว่ารอที่จะมาหน้าร้านใช่ไหม
ทำไว้ รอให้ให้ดอกเต็มที่ก่อนนะฮะเขาจะมาโชว์หน้าร้านครับ
อีกประมาณนานไหมคะกว่าจะมา
ประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วครับจะมาเต็มแล้วเขาเขาเขาเริ่มขึ้นดอกยังไม่เต็มไม่เต็มอะฮะไม่เต็มฟอร์มเลยไม่อยากมาโชว์ครับ
ค่ะ
อืมตัวเขาใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะคะ
ประมาณสักสามสิบตัวได้ครับ
นี่คือ crimson นะครับ เราเราขายเป็นคู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
มีเรามีหลายคู่นะครับแต่ว่าเราสามารถมาโชว์ได้แค่แค่คู่เดียว
ค่ะ
คู่หนึ่งเจ็ดพันห้าครับ
คู่ละเจ็ดพันห้า
ครับผมแต่มาจากครอบครัวก็คู่ละเจ็ดพันเลยครับ
ค่ะ
อืมท้องแดงเลยครับ
นะครับแบบอยากได้นกอะไรสั่งได้เราหิ้วมานัดเวลาเอามาส่งให้ได้นะครับ
ค่ะ นกโตพร้อมทำ
พร้อมทำหมดแล้วครับพรุ่งนี้
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ ถ้าเป็นคิมสัน
อ่ามีมาเราเก็บไว้ที่ฟาร์มเราอะฮะเราไม่ได้มาโชว์เองเพราะว่ามัน
อ๋อมี
สถานที่มันเขาน้อยที่นี่น้อยอะครับ
ค่ะ
เพราะส่วนมากลูกค้าจะ นัดกันแล้วเอามาส่งหน้าร้านให้ส่งหน้าร้านใส่กรงใส่กรงส่งหน้าร้านให้กันครับ
ค่ะ
อ่า blue pied fallow นะครับ
ค่ะ
ตัวพ่อตัวแม่แต่ว่า อ่ายังไม่พร้อมทำ
ค่ะ
นี่คือยังอายุนกประมาณห้าเดือนยังไม่พร้อมทำครับ
อ๋อประมาณห้าเดือนแต่ว่าเราเข้าคู่ไว้แล้ว
ประมาณห้าเดือน เข้าคู่ไปแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือสำหรับ เรามีโครงการทำสำหรับปีหน้าครับ
ค่ะ
สิ้นปีนี้ครับเราจะทำออกออกไข่ครับออกลูกฮะแต่เรา
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าอยากได้ที่ว่าให้เชื่องกับเราก่อน
ค่ะ
เรามาออกเอามาออกออกไข่ที่บ้านทำยังเป็นอย่างนี้ก็มีครับมีมีมีให้ลูกค้าเลือกครับ
ค่ะ
อันนี้ค้างคาวครับ
เขาค่อนข้างเชื่องอ่ะ
ครับ
จิกกล้องแล้วค่ะนี้ <laughs> เขาค่อนข้างเชื่องอ่ะ เข้าหาอย่างเดียวเลยเลยถ่ายให้ใกล้ไม่ค่อยได้
นี่คือเลิฟเบิร์ด แบบขอบตานะครับ
ค่ะ
ก็เราขายตัวสามร้อยเองครับ
ตัวละสามร้อย
ตัวละสามร้อยครับ
ค่ะ เลือกได้ทุกสีเลยนะ
เลือกได้ตัวครับอยากได้ตัวผู้ตัวเมียอยากได้แบบไหนบอกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีเป็นร้อยตัวเก็บไว้ที่ฟาร์มครับ
มีให้เลือกกันเยอะ
มีมีเลือกเยอะครับ
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นมีขอบตา
ครับผม
ค่ะ
ไม่ขอบเราก็เดี๋ยวตามมาครับ
ค่ะ ถ้า
เพียงว่าตรงนี้เราไม่มีกรงใส่กรงเราเต็มมาครับ
ถ้าไม่ขอบนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ต่างกันไหม
ต่างกันห้าสิบบาทครับ แต่เราสีสูงครับเพราะเราคือเหลืองขาวเหลืองเหลืองหมดเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าทางทางร้านเองก็พื้นที่อาจจะจำกัดนะก็อาจจะเอามาได้ไม่ครบทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อยากได้สีไหน ชนิดไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันได้
ครับ เราจะสลับนกมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
นี่คือนก ซีบ้านะครับ นกสายพันธุ์เล็กๆสายพันธุ์หนึ่งที่ชอบเล่นน้ำครับ
ค่ะ
ดูมันร้อง
ราคาเขายังไงคะเนี่ย
เราขายตัวร้อยห้าสิบครับ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผมแต่ว่ามาครอบครัวที่เอาไปตัวร้อยยี่สิบครับ
ก็คือถ้ามาจากช่องก็คือลดเหลือตัวละ
ร้อยยี่สิบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกกันหลายตัวนะ
ครับมีหลายสีทั้งตัวผู้ตัวเมียมีหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือกระจอกชวานะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกันครับมีหลายสีหลายแบบให้เราเลือกครับทั้งตาแดงตาธรรมดา ตัวผู้ตัวเมียมีให้เลือกหมดเลยครับ ธรรมดาเราขายตัวสองร้อยแต่มาจากครอบครัวนี้ก็มาตัวร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ ก็คือทุกสีในนี้
ใช่ครับทั้งกรงครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ต่อตัวเลยครับ
สีโอวัลติน
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยตัวละร้อยห้าสิบครับเลือกได้เลยครับ
อ๋อแต่ว่าโอวัลตินไม่มีเนาะวันนี้
อืมน่าจะหมดไปแล้วครับ
น่าจะหมดแต่ว่าถ้ามีก็คือร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เท่ากันครับเราขายเท่ากันหมดเลยครับ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ
อ๋ออยู่ทุกวันพุธครับ
ร้านจะหยุดทุกวันพุธนะคะ
ครับ
ก็จะอยู่ที่สนามหลวงสอง
ครับผม
จะอยู่ล็อกที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าโครงการสี่ครับซอยสิบห้า
ค่ะ
เจ็ดล็อกที่เจ็ดล็อกที่เก้าครับ
ค่ะ อันนี้
หรือว่าไปทาง Facebook ก็ได้นะครับ
ค่ะ
Bird Breed Farm เลยครับ
Facebook นะคะ Bird Beat Farm
ครับผม ครับผม
ค่ะ เบอร์ที่สามารถติดต่อกับทางร้านได้คือเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่งครับแปดแปดสามหนึ่งห้าเจ็ดหกครับ
เบอร์นี้นี่เรา add ไลน์คุยกันได้ไหมคะ
อ่าโทรมาก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะไลน์หาครับเพราะผมใจปิดใช้ศัพท์ขึ้นหนึ่งไลน์หาครับ
ค่ะ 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 ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์นี้กันก่อน
ใช่ครับอยากได้นกอะไรอยากได้แบบไหนความต้องการเป็นยังไงบอกได้เลยครับ
ค่ะ ทางฟาร์ม
แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ
ค่ะ ทางร้านเองก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับแต่ว่าขอลูกป้อนขอไม่ส่งไกลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกป้อนขอส่งในแค่กรุงเทพใกล้เคียงเนี่ยพอนะครับเพราะว่าเรากลัวตายระหว่างทางครับ
ค่ะ
ทางร้านเรามีนกขุนทองมาขายด้วยนะครับ
วันนี้ได้เจอนกขุนทองด้วย
นกขุนทองเราทำถูกกฎหมายนะครับมีใบอนุญาตใบขายเรียบร้อยใครมาซื้อเรามีใบซื้อขายให้ให้เลยครับ
ค่ะ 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 ก็คือซื้อจากร้านไปทางร้านก็จะมีใบ
ใบอนุญาตจากทางฟาร์ม
ใช่ครับ
ใบอนุญาต
ให้
ใช่ครับ
ค่ะ ถือว่าตรงนี้ถูกต้องตามกฎหมาย รายละเอียดตรงนี้ก็สามารถที่จะสอบถามกับทางร้านได้
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
พอเรามีใบซื้อขายไปปุ๊บ ก็รบกวนลูกค้าเอาไปแจ้งว่าเป็นใบครอบ
ไปครอบ
ว่าเรา
ไป
ครอง
ครอบครองเรา
ยื่นครอบครองที่กรมป่าไม้ครับผม
ก็จบเลยครับ
ก็เหมือนเราเราเดียวกับนกกรงหัวจุก
ครับ
ใช่ครับผมก็หัวจุกเราก็มีครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็เอามาให้ชมกัน
แต่ขุนทองตัวนี้เราพิเศษหน่อยครับร้องเพลงหัวจุกด้วยร้องนกเขาด้วยพูดได้ด้วยครับ
อ่ะ ร้องเพลง
อ่าร้องหัวจุกด้วยครับ
<laughs> โอ้ยแล้วเราจะได้ยินไหมเนี่ย
อ่า
ต้องต้องน่าจะห่างๆเขาเขาจะร้อง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวร้องตามแล้วครับ
ใช่
โอ้
ร้องทั้งวัน
เราเราคือลูกค้าคนไหนอยากให้เราทำนกเชื่องเราทำให้ได้
ค่ะ
เราทำให้นกพูดอะไรเราทำไม่ได้ เราจะมีห้องเก็บเสียงห้องอัดเสียงให้นกหัดพูดหัดฟังพูดเลยครับ
ค่ะ
พูดตามที่เราต้องการเลยครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะถ้าตัวนี้
ตัวนี้อายุหนึ่งปี
ประมาณปีหนึ่งครับ
หนึ่งปีประมาณหนึ่งปี
ปีนิดๆครับ
ค่ะ เพศผู้หรือเพศเมียคะ
ยังไม่ได้เช็คเพศครับ
อ๋อ ยังไม่ได้เช็คเพศ
ครับ เพราะเรานี่เราไม่ได้จับคู่
ค่ะ
เพราะเรามาเอามาทั้งการให้เขาพูดตอนนี้เขาพูดนะฮะ
ตัวนี้สอนให้เขาพูดครับ
ใครก็พูดนะครับ
ค่ะ อ๋อ เขาพูดได้แล
ครับ พูดได้แล้วครับ
้วแต่เขาคงตื่นเราอะ เราเราคงไม่ค่อยได้ยินเสียง
ครับ
ใช่เขา
เขา
แค่
ไม่คุ้นกล้อง
ค่ะ
ที่ฟาร์มเรานกนกเข้าคู่แล้วก็พูดพ่อแม่พ่อแม่พ่อจ๋าหิวข้าวตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มีหลายไหมคะ ถ้าเป็นขุนทอง
อ่ามีอยู่หลายคู่อยู่ครับ
มีอยู่หลายคู่
แล้วลูกป้อนกำลังตามมาครับ เพราะว่าเรา
ค่ะ
ลูกป้อนกำลังฟัก
กำลังฟักไข่อยู่ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณสี่พันครับ
ประมาณสี่พัน
ยังไม่รวมใบครับ
ค่ะ รวม
ถ้ารวมใบครอบครองแล้วอยู่ที่หกพันห้าครับ
อ๋อ ประมาณหกพันห้า
ใช่ครับ
ถ้ารวมใบ
หกพันห้าถึงเจ็ดพันประมาณนั้นครับไม่เกินนั้น
ค่ะ รายละเอียดตรง
เพราะว่าเราฝึกพูดแล้วครับผม
อ่า ตรงนี้ถือว่าเขาเชื่องและเขาพูดได้
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ส่วนรายละเอียด อ่า อื่นๆเนี่ย ก็ลองติดต่อสอบถามกับทางฟาร์มอีกที
ได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลูกป้อนก็จะมีมาใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะเราเรากำลังกำลังกกไข่กันอยู่เลยครับ
เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
นี่คือเกรนะครับ อ่า ระดับนี้รุ่นนี้คือป้อนเสริมแต่เริ่มแทะแล้วเริ่มกินเองแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะส่วนมากเราจะขายนกกระตั้วนกอะไรขายรุ่นนี้มาเลยครับ
ค่ะ
ให้ทำให้ไปเชื่องกับเจ้าของได้ แต่ว่าให้หัดพูดเองได้เอาไปสอนหัดพูดนะครับ
ค่ะ
นี่เราขายสองหมื่นห้าพร้อมใบครับ
เป็นคู่เหรอคะ หรือว่าต่อตัว
ต่อตัวครับ ครับผม
ค่ะ
สองหมื่นห้าพันบาทพร้อมใบครับ
พร้อมใบนะคะ
ครอบครองครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าขายถูกต้องตามกฎหมายพร้อมใบครอบครอง
ถูกกฎหมาย พร้อมใบครอบครองครับ
ค่ะ
เพราะอะไร ไม่นาน
วันนี้จะนกจะฉลาดครับ
เล่นค่ะ เล่นอย่างเดียวไม่สนใจ
ครับ
เริ่มที่จะหัดแทะแล้วด้วย
เริ่มกินเองแล้วครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณสองเดือนนิดๆครับ
ค่ะ เราเช็คเพศหรือยังคะ
ยังครับเดี๋ยวจะได้ตัวไหนเช็คให้ครับ
ค่ะ ทางร้านก็มีเช็คเพศให้ได้ แต่ว่าต้อง
เช็คเพศครับ
ต้องบวกไปอีกไหมคะ
อ่าราคานี้เราเราเช็คเพศให้ฟรีเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวทางร้านก็คือจะเช็คเพศให้นะคะ
เช็คเพศให้ครับครับผม
ราคานี้ก็รวมเช็คเพศแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ มีเยอะไหมคะ เก
อ่าตอนนี้เรามีสิบตัวครับ
มีสิบตัว
ครับ
เกก็เป็นนกที่พูดเก่งนะคะ
พูดเก่งครับ
ค่ะ ไซส์นี้นี่กำลังเริ่มฝึกเลยไหมคะ
เริ่มฝึกครับเริ่มกินเริ่มฝึกเริ่มสอนเริ่มเริ่มจดจำหมดเลยครับตอนนี้ก็คือเริ่มจะจำเจ้าของแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนสองตัวนี้ยังพูดไม่ค่อยได้นะหรือ
กำลัง ยังเด็กอยู่ครับ
อ่า
ยังดูที่เอาไป ป้อนเสริมหัดกินเองแล้วก็เริ่มพูดนะครับอีกประมาณหนึ่งเริ่มเริ่มสอนได้หัดสอนพูดได้ครับ
ค่ะ เป็นนกที่พูดเก่งมากนะคะ ถ้าใครอยากได้สายนกที่พูดเก่งนะคะเจนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
เรามีนกใหญ่ครับพุกกระตั้วมาคอ
ค่ะ
เรามีหมดเลยครับแต่ว่าเราเพียงเราไม่อยากโชว์หน้าร้านมีอะไรเอารูปให้ดูแล้วเรามาส่งไลน์กันคุยกันแล้วเอาตัวจริงเอาตัวจริงมาให้ดูครับ
ค่ะ ค่ะ อยากได้นกสายพันธุ์ไหนก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านได้นะคะนี้ค่ะ
ครับผม
ก็พวกนี้ก็จะเป็นนกกรงหัวจุกของทางฟาร์มครับ
ค่ะ
ทางร้านเรามีทะเบียนครบทุกตัวแจ้งเกิดทุกตัวครบถูกต้องครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสาย double เจ็ดสิบห้า มารูตินครับผมในบ้านเราที่เราทำอยู่นะครับ ตอนนี้มีสำนวนลากหวายแม่บทเพลงโซนทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
มีเบิ้ล ถ้าถูกใจสนใจเข้ามาทางฟาร์มได้ครับใช่จะเป็นนกสีนกด่างเรามีหมดครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะ
เพศผู้ครับผมใช่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะนี้
ตัวนี้ผมขายอยู่หมื่นห้าครับ
หมื่นห้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นกร้องแล้วสำนวนดี
ค่ะ อันนี้
แต่ยังดิ้นนิดๆอาจจะตื่นกล้องหน่อย
อ่าใช่เขาตื่น
เพราะว่าเขาไม่เคยชิดขนาดนี้ครับผม
ค่ะ อันนี้เราก็ไปถ่ายเขาใกล้เลยอะนะเขาก็เลยจะตื่นตื่นนิดนึง
<laughs> ใช่เขาก็จะตื่นนิดนึง
ค่ะ ซื้อจากทางร้านไปก็จะมีอ่าใบออกให้ แล้วทางร้านก็สามารถที่จะไปยื่นใบเป็นการครอบครอง
ใช่ ใช่ ลูกค้าสามารถไปยื่นที่กรมป่าไม้ได้เลยครับผมเพราะว่าเราทำถูกต้องทุกตัวไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้
ค่ะ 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 นกอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
<laughs> ตัวนี้อายุหนึ่งปีครับ
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีครับ
ค่ะ
เป็นลูกนกเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เริ่มโตแล้ว
ค่ะ
ใช่ ร้องแล้วทุกตัวครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นนกขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสาย double เหมือนกัน แต่เป็นลูกผ่าเผือกอินโดครับ ใช่ แก้มเขาก็จะเลยใหญ่นิดนึงเป็นนกเพลงดีปากเบาครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ได้จำหน่ายนะ ผมเอาออกมาโชว์ให้ดูว่าทางร้านเรามี
อ๋อ
เพราะตัวนี้เป็นนกที่ทางฟาร์มเราใช้แข่งขันอยู่
ค่ะ เอาเป็นนกที่เคยแข่ง
ตอนนี้ผมใช้แข่งขันอยู่ครับนกตัวนี้ใช่
อ่าค่ะ
แต่แต่พอดีวันนี้ผมก็ถือโอกาสเอาออกมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันกับทางร้านนะ
ค่ะ เขาเป็นเพศ
ว่าเพศผู้ครับผมใช่
ผู้ ค่ะอายุประมาณ
ตัวนี้ผม ตัวนี้ผมนกประมาณสี่ปีกว่าๆครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือนกแข่งของทางร้าน
ใช่ผมว่าเอาน้องไว้สำหรับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เดินลากแข่งกันไปพบปะพี่น้องสายหัวจุกด้วยกันครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมีลูกเขาจำหน่ายบ้างไหมคะเนี่ย
มีครับ
ค่ะ
ลูกเขาก็เริ่มต้นลูกป้อนนะครับ ผมเริ่มต้นที่ตัวละ
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
ใช่ มาทางร้านได้เลย เรามีลูกป้อนจำหน่าย
ค่ะ
แต่พอดีวันนี้ลูกป้อนผมยังเล็กก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาโชว์
อ่า ท่านใดที่สนใจก็ลอง
แต่ถ้ามาคราวหน้าแวะมามาได้เลยครับผมเรามีแล้ว
ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ว่าอยากได้สีไหนไซส์ไหน
ยินดีครับ ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ทางร้านไม่ได้ขายนะ
อ่าตัวนี้ขอนะ
ค่ะ
สวยจริงเลยครับ
ใช่ครับเขาอาจจะตื่นคนนิดนึง
ค่ะ
เพราะตัวนี้เป็นเป็นนกที่เราใช้ใช้ในการแข่งขันอยู่ครับผม
ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้าน Bird Breed Farm กันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย